โอ้โหอีกคนหนึ่งถอดเสื้ออยู่คนหนึ่งคนถอดกางเกง ชักรู้สึกไม่ดีแล้ว
พี่เสกเขาเขาถนัดงาน power อะค่ะเขาชอบเต้น
โห
ผมพร้อมด้ะ
เสื้อลายเสื้อลายอะไรครับเนี่ยอุ้ย
ซ้อนในซ้อนหลังแล้วก็
มีคนเพิ่มก็ต้องมีคนตามครับ
ใครถึงสามก่อนชนะใช่ไหมอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะสุดฝีมือแล้วกัน เอาเท่าที่โน้ตบุ๊กผมไหวอะตอนนี้
เตรียมตัวนะ
เดี๋ยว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 
ว่าไงครับ
เอ่อวันนี้ที่ผม
อะไรครับ
ลุงคนมันเรียกอ่ะลุงฝั่งคุณอ่ะคือ
อ้าวว่าไงสวย
ไม่ครับสุดหรอ
คือวันนี้ที่ผม
สวยสวยสวยมาช้าจังเนาะ
เฮ้ยคุยก่อนดีคุยเรื่องงานก่อนฮัลโหล
ก็ดูรถหน่อย
พี่เสกมานี่หน่อยพี่พี่เสกมานี่หน่อย
อยู่ใช่ไหมตอนที่ผมคุยกับลุงคุณอ่ะ
อยู่
อ่าครับผมอยู่นี่
ลุงอยู่นี่อ่าลุงที่เราคุยกันคือว่าผมมีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นใช่ไหม
ก็นั่นแหละก็คือไม่คือตอนเนี้ย คือแก๊งผมอ่ะเขาคุยกันแล้วก็บอกว่าตามข้อตกลงตามที่เราคุยกันแต่แรกอ่ะครับ
ไม่คือคุณตกลงว่าเล่นสิบสอง สิบสองตั้งแต่แรกแล้วแล้วคุณจะมาเหลือแค่นี้แล้วคุณเล่นแค่นี้ผมไม่ยอมหรอกผมไม่ยอมหรอก
ใช่ก็พวกคุณไม่พร้อมเองนี่
ตอนแรกที่ตกลง
เกี่ยวอะไรพวกผมมา
ว่าพอพวกผมเขาซ้อมมาสิบสอง สิบสองเหมือนกัน แล้วก็ ถ้ามันมีค่าคนหายก็น่าจะดี
ไม่คือมันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณเองมันไม่เกี่ยวอะไรพวกผมเลยพวกผมมีสิบสองพวกผมเล่นสิบสอง
โอเคครับ
ตอนแรกก็สิบสองไม่ใช่เหรอพวกคุณอ่ะ
มีไม่ถึง ผมมีแค่สิบเอ็ดเอง
มีกี่คนนะ
สิบสองสิบสอง เดี๋ยวเราหาเพิ่ม มีคนแล้ว
คามิวคามิวอ่ะ
เดี๋ยวหาเพิ่ม โอเคให้มันหาเพิ่ม ให้มันหาเพิ่มไป อีกคนนึงไม่ใส่สูตรนี้ก็ <laughs> ยังไงอยู่นะ ใส่แล้วแต่แม่งรู้ว่ากูคือใคร <laughs> ใส่หน้ากากก่อนใส่หน้ากากกันทุกคนนะมันจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ถอดรองเท้าด้วย
โอเค มันจะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไงมันจะได้จับไม่ได้ว่าแบบใครอ่อนใครเก่งใครแพ้ทางใครอะไรแบบเนี้ย
นับจำนวนก่อนไหมนับจำนวนก่อนไหมนับจำนวนก่อนไหม
มีอะไรครับใครเนี่ย
เยอะๆไป
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อะไรครับไม่เสือกนะไม่เสือกนะกลับกลับไปนะกลับไปนะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
ก็กลับไปนะกลับไปนะ
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ขอ
กลับไปนะครับ
ได้ไหมกลับก่อนได้เปล่า มาทำไมอ่ะ
เอาเอาเฮ้ย
ไม่ได้ใส่สูทโดนต่อยได้นะ
วิ่งหนีเฉย
ไอ้นี่มันปั่นเนี่ยไอ้คนเนี้ย
เข็มเล็ก
ใส่หน้ากากหน่อยพี่
โคตรหลอก
พร้อมอะเป่า
อะไรนะ
พร้อมอะเป่า พร้อมอะปุ๋ย
อะไรนะ
พร้อมอะปุ๋ย พร้อมอะปุ๋ย
ทิ้งทิ้งไปแค่ขี้หูดิเฮ้ย
อะไรอะปุ๋ยปุ๋ยอะไร
พร้อมอะปุ๋ย
อ๋อพร้อมอะเปล่า
พร้อมอะปุ๋ย
เราเชื่อเลย
พร้อมอะปุ๋ย
ไม่ตอนเดินเดินอย่างนี้เลยนะ
พี่เวกัสหน้ากากพี่
ตื่นเต้น
เออขอเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดได้ไหมคะ แล้วจะเรียกเท่าไหร่ก็ว่ามา
ค่าคนหายห้าร้อยครับ
แสนหนึ่งครับแสนหนึ่ง
โอ้แสนหนึ่งเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่ตามตามตกลงนะครับตามตกลง
สวยครับค่าคนหายห้าร้อยต่อคน
ห้าร้อยต่อคน
ครับ
ก็ของผมหายไปสองคนก็พันหนึ่งเงี้ยเหรอ
ว่าไงครับเชล
อืมอยู่ไหนแล้วคะ
ไม่ผมไม่เอาหรอก
กำลังวอจบ story กันนะครับอยู่สนามบินทะเลทรายมาดูได้ครับ
เดี๋ยวขอคุยกันก่อนนะแป๊บนึงนะ
ไม่เนี่ยไม่เอาไว้เสื้อขาวลงด้วยเห็นวอนจังเลยวอนจังเลย
ครับผม
ข้อตกลงตามเดิมเลยครับสามหมื่น
ครับ
ผมจะได้ยินเปล่าผมไม่ยิน
เรา
เหมือนเหมือนตอนแรกเลยครับ
เอาเอาไปตอนแรกเลยก็ได้เราเอาสนุกสนุกครับ
สิบเอ็ดคนได้ครับสิบเอ็ดคน
ถ้าให้เสื้อขาวเลิกบัฟ
เดี๋ยวขอคุยกันก่อนแล้วกันนะครับ
เสื้อขาวหัวแดงอ่ะเลิกบัฟอ่ะสนุกอ่ะมันจะสนุกกว่านี้
แล้วกวนตีนหนาไอ้นั่นอ่ะ
มันไม่ได้คนอยู่ในแก๊งอยู่แล้วครับ
คือแบบดึงแก๊งลงเองแล้วเพราะว่าเพื่อนๆเขาบอกแล้ว แต่แต่นั่นนะดึงดันคนเดียวเลยคือนั้น
ก็มาครับสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดได้รีบรีบต่อย
โอเคค่ะ
โอเคครับปะตรงมายาวเลยยาว
มาละวิ่งมาละมีอะไรจะมาแจ้งมาเริ่มยัง
อันนี้ใครเนี่ยข้าง
เริ่มยังครับ
ๆยังเลยครับพี่
โอ้
โอเคครับรอได้ครับ
มันคนไม่ใช่หรอกกลัวกลัวพวกพี่แบบรอไม่ได้ไง
ไม่ปัญหา
ไม่เป็นไรครับรอได้ครับ
รอได้ครับรอได้
เดี๋ยว
แค่นี้เอง
ผมเล่นปังฉุบรอ
ไม่ค่อยจะติด
ปกติก็รออยู่แล้วครับ
ไปบอกหมอด้วยว่า
หมอดีกว่าหมอยืนตากแดดร้อนเดี๋ยวหมอจะมา
บอกหมอบอกหมอให้หมอรอในรถด้วย
หมออยู่ในห้องแอร์
พวกผมสบาย
ใช่หมอยืนตากแดดร้อน
โอเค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 
ใครเจ๋งกว่าใช่ไหม
ครับ
เราคิดว่าเราจะชนะยังไง
นี้ได้ไหมเดี๋ยวผมขอสิบสิบไว้เดี๋ยวผมแจกค่าหัวให้สองคนที่หายไป
ไม่ ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ผมเริ่มรำคาญแล้วว่าเดี๋ยวสิบเดี๋ยวสิบเอ็ดอะไรกันแน่วะ
ไม่ก็คือมันติดธุระ โอ ซี คนหนึ่งตอนนี้
ก็มีแค่ไหนก็เล่นแค่นั้นแต่ผมสิบสิบสองสิบเอ็ดแค่นั้นแหละผมให้สิบเอ็ดแล้วแค่นั้นแหละ
โอเค
เออลดไปทีละคนอีกหน่อยเหลือแปด
น่ากูจะไม่เคลียร์กับเมียก่อนมา
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเหลือเหลือเหลือเก้า
บอกมันว่าเรารอได้แค่นั้นแหละ
สักพักหนึ่งเหลือเก้า
ไม่พูดอย่างนี้เหมือนเหมือนไม่มาแล้วพี่เขาบอกว่าติดธุระ โอ ซี นะ
ใช่
เขาพร้อมแล้วนะ
อะไรใช้มันไฟด้วยเหรอนะ
ไปเอ้ยให้ใช้ได้ใช้ได้เหรอ
ยกมือไปยกมือมาอะไรของเขาอะ <laughs> เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหผลจากปิดไฟเมื่อกี้นี้ทำให้เสียงหายไหมนะชิบหายละกูฟังเสียงเพื่อนไม่ได้จิบหายแล้วกูไม่ได้ยินเสียงใครเลย <laughs> โอ้ my god เอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่รู้เพื่อนได้อุ้ยไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินเสียงกูเปล่า ตายไอ้เหี้ย มาดิมาดิได้แค่นี้เหรอ มาดิไอ้เหี้ยแพนกวินไอ้แพนกวินไอ้สัตว์ ไอ้แพนกวินไอ้แพนกวินมาดิมาดิมาดิโอ้โหไอ้เหี้ยโดนลุม เอาดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวย โอเค เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวใจเย็นใจเย็น สวยหมด อ่า ได้แค่นี้เองเหรอวะ แม่งกูไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลยไอ้สัตว์เมื่อกี้นี้ไฟมันตัดนะครับคุณผู้ชมแป๊บนึงเดี๋ยวผมตั้งค่าใหม่ก่อน เมื่อกี้พี่โดนใครก็ไม่รู้ลุมสามเลย
ถ้าเหลือคนเดียวอย่าลุมดีกว่าพี่เพราะว่าแม่งเสียตังค์ฟรี มันมันห่วงเรื่องตังค์ด้วยมันไม่ใช่วอร์โซนพี่
ตอมเป็นปลาปีรัญญากันอีกเลี้ยวเด้อ
เป็นตอมเป็นปริญญา
ปริญญา
อยู่ดีชีก็ยืน
อยู่ดีชีก็ยืนอะ
เหมือนปีรัญญาจริงๆนะเนี่ย
ไอชีบอกจะเดินกับกูไปไงล่ะพอนัวสามเพื่อไอชีหายเลย กูโดนซุนคนเดียว
อาจจะไม่รู้ว่าพี่อยู่คนไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้มึงคนไหน
เป็นไงเจอหมัด
เอายังเอาแล้วเหรอ มาเอาดิมาก็มา
ชี้มาซ้ายพี่ชี้มาซ้ายซ้ายสุด
เขายืนกลุ่มกันนะฮัลโหล
ไม่ไปเอาเลยเนี่ยเนี่ยไม่ไปเนี่ย
หาตัวหาตัว ปล่อยเพื่อน
เฮีย ไม่ไหวว่ะเอาดิเอาดิ
ปล่อยพี่เบพี่เบบนตัวนี้ปล่อยเลย เฮียเยอะจังวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอเค สวย
โดนหลังแหวนเรียบร้อย
เอาดิเอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องเข้าหมด
ใครจะตายออกเลยใครจะตายออกเลย ใครจะตายออกเลย
โทษโทษ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวออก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 ใจเย็น
วิ่งออกให้หมดวิ่งออกให้หมด
เฮียกูเหลือหมัดเดียวไอ้สัส สวยเราตายเราล้มกี่คนอะเราล้มกี่คน
ไม่ล้มไม่ล้มล้มคนหนึ่งคนเดียวคนเดียว
ล้มคนเดียวเหรอโอเคสวย
พี่เริ่มหน่วงแล้ว
พี่ในหน่วงจัดเลย
ว่าโอเค
โอ้ยโอ้ยกินอะไรเต็มปากเลยนะ
โอ้โห
ขาหมู
ฮะขาหมู
ขาหมู
อะไรอะไรนะขาทิ้งทิ้งหรอ
ดูก่อนเผื่อมันเปลี่ยนคน
เต็มปากเลย
ไอ้เหี้ยกูกินข้าวอยู่ไอ้สัสกินข้าวไข่มุกก่อน อาหารจะหมด เอายัง เขาจะเกาะกลุ่มกันไปอ่ะแล้วเขาก็จะมาเอาคนหลุดของเราอ่ะเข้าใจปะเมื่อกี้เนี้ยที่ได้ยินมา ที่มันพูดกันอ่ะ มันรอคนเราหลุดอ่ะ
เขารวมเขารวมเขารวม
ใช่ใช่ใช่มารอมารอคนเราหลุด มันจะเล่นลุมมันจะเล่นลุมมันจะรอคนหลุดแล้วก็จะเล่นลุมอ่ะ เนี่ยดูเชิงดูเชิงแม่งดูเชิง มันเทไปทางซ้ายเยอะนะเทไปทางซ้ายเยอะทางขวามีนิดเดียวเอง
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเปิดแล้ว
เอาเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เออโอเคเอาไปเลย สวยหนึ่ง ไหวไหมไหวไหมน่าจะไหวแหละเอา <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นต่อยกูไอ้เหี้ย มาเอาหน่อยมาเอาหน่อย ไอ้เหี้ยกูไม่ไหว หมดโอเคสวยเราล้มเราล้มกี่คน
หมัดพวกมึงออกเยอะๆหน่อยอย่าออกแต่ปาก
ขอบคุณครับคุณหมอ
เลขอะไรล่ะตรงมันนี่ใคร
พี่ทอยเสียงสอง
อ้าวเสียงสองไรเสียงมันถิงๆอะไร
ไม่ได้โอนเมื่อกี้
พี่ดอยครับพี่ดอยผมผมเจอมาผมเจอนางฟ้าด้วยเติร์นเติร์นมาเจอนางฟ้า
ไหนนางฟ้า
นู่น
ห้าสี่ศูนย์
โอ้โห
ทำดีครับทำดีครับทำดี
เดี๋ยวเราเดินไปแล้วก็บอกว่าสนุกมากครับ แล้วก็
ขอบคุณครับขอบคุณไปไป
ใช่ขอบคุณด้วย
ไปไปไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาคุยเรื่องเงินกันอยู่ไม่ใช่หรอ
โอเค
เมื่อกี้เขาหัวร้อนด้วยได้ยินอ่ะ หัวหน้าแก๊งเขาว่าผู้หญิง
มารวมรวมพี่รวมกันมารวม
เรียกอะไรครับ
แป๊บนึง
อันนี้มาเอาที่ผมนี่สี่สองสองครับสี่สองสอง
โอ้ยกูไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินไอ้เหี้ยขอโทษกันไอ้สัตว์กูไม่ได้พูดสวย ขอบคุณครับเก่งมากๆครับทุกคน
ฟังไหมฮะ
ไม่เอาเดือดครับไม่เอาเดือด
ขอพูดอะไรอย่างนะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนไปเราเรามานี้สีแดง
เอ้ยผมอยากลองโดนบัฟอะครับพี่
อุ้ยคนนี้ใครอะ
ออกออกได้ไหมครับออกได้ไหม
อะไรนะ
ออกได้ไหมครับ
ออกได้ปะ
ออกได้ไหมครับ น้ำเงิน
ถือออกถือออกไปก่อนได้ไหม
ห่วย
ห่วย
เฮ้ย
ห่วย
ลงมาฝั่งนี้
ห่วยเฉย
ฝั่งนี้สไลด์ฝั่งนี้
งอนแล้วนะ งอนละ
ภาพมันไม่ค่อย balance กันเลยนะครับผมมองดูแล้วอ่ะ
เพราะไม่เป็นไรครับผมได้หมดครับผมว่าทางไงก็ได้ครับ
อ๋อได้หมดใช่ไหมอันนี้คือไม่
ไม่ต้องครับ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 ครับผมครับผมไม่ต้อง Stop comment ครับโอเคไหมครับ โอเคครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไหนพูดมาดิ
ครับ
แสดงข้างหน้ามันทับกันนะครับสองคนมันทับกัน
อ๋อ ได้ครับไม่เป็นไรครับผมรักกันครับทับกันเย็นเท่แล้วครับ
ได้ได้ได้
ใช่ครับ ครับ
ไอ้เหี้ยเขาจะถ่ายรูปให้สวยๆมันก็ไม่เอาหรอ
เลิกคอมเมนต์ครับเลิกคอมเมนต์กันแป๊บนึงครับผมผมใช้สมาธิถ่ายรูปอยู่ครับ ครับนะนะขอถือว่าขอครับถือว่าขอนะเออ story ก็ไม่ใช่นะเออ
มันไม่สวยนะมันออกมา
เออครับผมได้แล้วครับผมถ่ายอย่างนี้แหละเท่ครับเท่แล้ว
มันมันไม่สวยครับโอเคเท่
ไอ้แบงค์รูปให้เขาที่มันจบจบเลยไอ้เหี้ย
ยืนดีๆดิเฮ้ย
สาม สอง หนึ่งชีสครับ
โอ้โหชีส
หารขยะครับไม่กิน
ไอ้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับสนุกมากครับขอบคุณครับ
ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเปิดเปิดไอ้ชุดขาวตรงไอ้ตากล้องนี้ป่ะวะเนี่ย